สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ คือทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้า ใช่ ไม่ได้จะไลฟ์โค้ชนะฮะ รอบนี้ไม่ใช่ไลฟ์โค้ช ทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปกับสิ่งต่างๆ ทั้งการเมืองและอะไรต่างๆ เราจะไม่พูดถึงมันในคลิปนี้ เราจะพูดถึงสิ่งที่ผมยังติดอยู่ในหัว คือส้วมที่สุวรรณภูมิ ใช่นะฮะ สุวรรณภูมิมีสิ่งน่ากลัวหลายอย่างมาก ทั้งแท็กซี่ที่ราคาแพงชิบหายเลย ใช่ กับยักษ์ที่ไม่ค่อยน่ากลัว แต่กูก็พูดทำไมไม่รู้ แล้วก็อีกอย่างนึงคือส้วมที่สุวรรณภูมิ ถามว่าทำไมมันถึงน่ากลัว ผมลองเข้าห้องน้ำที่สุวรรณภูมิ เพราะว่าตอนนี้ก็นั่งเครื่องแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำอะครับ พอไปเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บก็ โอเค เข้าห้องน้ำอะ แล้วก็ไปเข้าในส้วมครับ เพราะว่าคนที่ฉี่ยืนฉี่ข้างนอกน่ะเต็มหมดแล้ว ยืนกันเต็มชิบหายเลย ผมก็เข้าไปในห้องน้ำส้วมสุวรรณภูมิ ฉี่อะไรเสร็จปุ๊บกดลงไป ส้วมสุวรรณภูมิแม่งเหมือนพายุ เหมือนจะดูดทั้งโลกลงไป ฟิว แล้วก็หายไป แล้วก็มีน้ำใหม่ลงมาแทน นั่นคือส้วมที่สุวรรณภูมิ ขอบคุณครับ